วันนี้พลอยและเพื่อนๆ พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านอาหารบ้านโรงสีค่ะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งที่นี่คือร้านอาหารเรือนไทยริมน้ำบรรยากาศดีดี feeling แบบไทยๆค่ะ จะเป็นยังไงนั้นตามไปชมกันได้เลยค่ะ
โอเคสู่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงที่นี่ร้านที่นี่เป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
อืม
คือแบบบรรยากาศคือแบบว่าเหมาะกับการแบบมาเที่ยว
ใช่เพราะว่าแถวบ้านเราไม่มีบรรยากาศอย่างนี้ที่ว่าเออเป็นวิวบ้านทรงไทย
เออ เออ
เออเป็นร้านอาหารอ่ะแล้วอยู่ริมน้ำ
เออ เออ
มีศาลาริมน้ำ
เออ
อืม
แล้วคือจริงๆจริงๆแล้วอ่ะคือ มันก็มีไม่ใช่เหรอวะจริงๆถ้าเกิดทั่วๆไปในอยุธยาคือร้านแบบนี้มันก็มีไม่ใช่เหรอ
อ่ามีแต่แถวบ้านเราไม่มี
อ่าคือบางสายไม่มี
เออ ใช่
เออ
คือเขาเรียกอะไรอ่ะ คนบางซ้ายอ่ะถ้าเกิดอยากได้บรรยากาศอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปไกลอ่ะมันต้องเข้ายันแบบในเมืองอ่ะแล้วรถก็ติดเออ
เออ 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 อ่าแต่ว่า
อย่างนี้คือใกล้ใกล้ตัวมากเอออยู่แค่ตลาด
คือแบบ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาเราก็ได้แบบนี้ถูกปะเออก็คือแบบว่าเรามาเจอแบบริมคลองเงี้ยบรรยากาศริมคลองเงี้ย
เออ เออ ใช่ แล้วคือรอบๆบริเวณของร้านอาจารย์อ่ะมันเป็นชุมชนเลยไงเป็นบ้านจริงๆอ่ะเออ
เออมันก็ไม่ได้มีการเซตมีอะไรอย่างงี้
ใช่ก็คือเป็นวิวเนี่ยเป็นถนน
อืม
ต้นไม้ตายมั่งคลองก็มีผักป่องผักป่องกันเนี่ยครับขุดกันเนี่ยเออก็คือบ้านสุดๆอ่ะ
ก็ที่แบบผักป่องนี่มัน present อีกเหรอวะ ไอ้ผักป่อง present ทำไมวะ ก็คือแบบว่าบรรยากาศก็จะเป็นแบบต้นไม้เยอะเออ
เออ
ก็แบบว่าเป็น feel แบบมีต้นไม้มี
เออ มี
แบบ
เขาเรียกอะไรมีโซนให้เดินถ่ายรูปได้
มีโซน มีโซนให้เดินมีโซนให้เซลฟี่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือแบบมันมีโซนเซลฟี่มีแบบที่นั่งริมน้ำมันสามารถแบบไปนั่งกินที่ริมน้ำก็ได้
อืม อืม
มีโต๊ะริมน้ำให้
อืม
มีศาลาให้
มีห้องแอร์ให้ก็มีสำหรับคนที่กลัวร้อนเออเออ
มีห้องแอร์ใช่มีห้องแอร์ด้วยค่ะ ก็มีจะมีห้องแอร์อยู่ตรงบริเวณล่างด้านล่างของบ้านอาจารย์ค่ะ ก็จะมีห้องแอร์แล้วก็จะมีตรงโซนศาลาที่แบบว่าเป็นศาลาที่แบบเพิ่งจะสร้างเสร็จ ไม่เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองก็คือเพิ่งสร้างเสร็จตอนที่แบบใกล้จะเปิดร้านเลยจริงๆอ่ะตอนแรกตั้งใจว่า
อืม
จะมาตอนช่วงแบบ อีกสักเปิดไปสักระยะแล้วค่อยมาแต่ทีนี้เราเห็นว่าเออปีใหม่ด้วยก็เลยแบบเออใช่เราก็เลยแบบแวะมาสักหน่อยนึงเงี้ยก็มาแบบกินนะแล้วรสชาติอาหารเป็นไงบ้าง
ปีใหม่รวมตัวกัน รสชาติอาหาร อย่างที่อาจารย์เขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเมนูแนะนำ
อือหือ
ทอดมันพันตะไคร้
อืมใช่
ถามว่าคืออย่างเราคนบางซ้ายอ่ะชอบให้มันจัดกว่านี้หน่อยแต่ความนุ่ม
อ่า
ความละมุนของมันอ่ะดีมากคือแบบเข้าไปคำแรกว่าเออเฮ้ยมันนุ่มว่ะ
อืม
เออแต่แค่ว่ารสชาติต้องเด่นมาหน่อยเอออันนี้คือก็แล้วแต่คนชอบ
อ่า คือรู้สึกว่ามันยังมีถ้าเกิดสมมติว่าคนชอบคือคนรู้สึกว่ามันอ่อน
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าเกิดว่า
อย่างเราคือต้อง จัดกว่านี้นิดนึง
อ่าแต่ถ้าเป็นต้มยำอย่างนี้ก็คือ
เออ ต้องจัดขึ้นมาหน่อย
ต้องจัดขึ้นมาอีกหน่อย
เออเพราะเราชอบคืออย่างว่าคนเราชอบเหมือนกัน
อ่า
อ่ะอย่างคนที่ชอบรสชาติอย่างนี้เขาก็มีแต่สำหรับพวกเราอ่ะอยากให้จัดอีกหน่อย
อ่า อ่า อ่า
เออแต่ ยำโอเค
อ่ายำรสชาติโอเค
แล้วก็อะไรอ่ะ กุ้ง
อ่า
กุ้งผัดซอสมะขามอ่ะ
อ่า อือหือ
รสชาติโอเคอร่อย
โอเคอร่อย
เออ
ก็คือหน้าตาอาหารก็คือแบบ
ใช้ได้
เลิศแบบสวย
อ่า เป็นและอาหารที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะดูจากพื้นเขาเรียกอะไรภาพรวมน่าจะราคาแรงกว่านี้แต่พอคิดมาแล้วแบบเออเฮ้ยมันรับได้
เออ ใช่คือราคาไม่แรงนะคะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเออราคาแบบว่าเบเบเนาะแบบว่า
เออ เออ ราคารับได้ เออราคาแถว
150 180เงี้ยถ้าก็จะแบบนี่อันเมนูของอาจารย์เขาจะมีแซลมอนด้วยนะคะมีแซลมอนมีปลากระพงแต่ทีนี้เราไม่ได้สั่งเพราะเราไม่มีตังค์
อ่า ใช่ อืม อ่า เออ คือมัน
<laughs> เราไม่มีตังค์
เป็นราคาที่แบบว่าพื้นฐานของเขาแหละแต่คือมัน่สูงสำหรับเราเราก็ไม่เอาหลีกเลี่ยง
ใช จริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้จ่ายจริงๆแล้วแม่จ่ายแต่ว่าเราก็คือเกรงใจแม่แต่ถ้าเรามากินเองเราอาจจะสั่งก็ได้แต่คือเราไม่ได้ลองปลากระพงกับแซลมอนแต่ทีเนี้ยคือปลากระพงกับแซลมอนก็ราคามาตรฐานเหมือนร้านทั่วไปนะคะ
เออ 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 อ่าใช่เราสั่งอาหารที่แบบว่า
สี่ คือ 450
ราคาเราโอเค
แล้วมาตรฐานก็คือ450ก็จะเป็นปลากระพงกับแซลมอนอันไหนที่เป็นปลากระพงแซลมอนก็จะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ก็คือจะเป็นราคาปกติทั่วไป 150
อืม อืมแต่บรรยากาศเกินราคา
ใช่บรรยากาศคือ
confirm
ใช่ถ้าเกิดจะซื้อมาซื้อบรรยากาศนะคะก็คือที่นี่อ่ะบรรยากาศดีมากค่ะก็คือ
อืม เหมาะสำหรับแบบครอบครัว
ใช่ครอบครัวแบบแวะมาเที่ยวมาเซลฟี่หรือแบบนัดสังสรรค์กับเพื่อนเงี้ยคือเหมาะมากเลยค่ะเพราะว่าที่เนี่ยจะมีที่ถ่ายรูปเยอะแล้วก็ริมน้ำด้วยบรรยากาศริมน้ำด้วยค่ะดีมากค่ะแบบลมเย็นๆเนาะบรรยากาศแบบเย็นๆสบายๆดีแต่ที่นี่คือยังขาดเรื่องของหวานยังน้อยอยู่แต่ว่า
อืม อืม ใช่ อืม อ่าอันนี้ช่วงเพิ่งเปิด
ใช่แต่ว่าคือมี plan ว่าใช่มี plan ว่าจะ
ถามแล้วเอออาจารย์บอก จะมี
ให้จะมีเมนูของหวานเพิ่มมันด้วยแล้วก็จะมีผลไม้แบบทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่า
อืมอืม
คือความรู้สึกว่าร้านอาจารย์อาจจะเหมาะกับอาหารยุโรปอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
แต่ว่าคืออาจารย์เขาเปิด
อย่างพวกเรามันแนวพวกส้มตำไงมันก็เลยต้องการรสจัดเออพวกเราอะเลือกจะเป็นแนวส้มตำอะเอออย่างอันนี้คือมันรสชาติพื้นพื้น
เอ อแต่ว่า อ่า
ไม่เด่น
แต่คือแต่ว่าเราคุยกับอาจารย์ไปแล้วว่าเออถ้าแบบเพิ่มความจัดขึ้นมาอีกนิดนึงได้อืมเพราะว่าคนที่เนี่ยชอบ
เออ ไม่จัด อืมอืมใช่ใช่ อ่า
แต่ถ้าเป็นคนที่อื่นมาเขาอาจจะโอเคแล้วกับตรงเนี้ยอืม
เออเออเออ
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อบ้านโรงสี เดี๋ยวปอจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ ตามมาเลย
จริงอันเนี้ยก็คือตรงเนี้ยก็คือเป็นโรงสี
อ่า
เออส่วนมันเป็นโรงสีที่เขาบอกว่าเป็นบ้านโรงสีอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคือตรงเนี้ยมันเป็นโรงสีเก่าเออ
อืม
แล้วคืออันเนี้ยเหมือนว่าอาจารย์เขาไม่ได้รื้อไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะก็จะเป็น feeling แบบว่า ก็คือแบบ
แต่ว่าเหลือเขาคงไว้เห็นนิดเดียวเองนะ
เออ เหมือนว่าเขาเหมือนว่ามันมีคนเขาน่าจะรื้ออ่ะรื้อเพื่อจะเอาไปทำอะไรต่อแต่ว่าทีเนี้ยเขาไม่ได้รื้อหมดไง
อื
แต่ว่าคือเขาคงแบบคือใหญ่อยู่นะเอาจริงโรงสีแม่งใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ อ่า
ถ้าได้ดูคือแบบตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบ area ตรงเนี้ยหมดเลยเป็นโรงสีหมดเลยทีเนี้ย
อืม ต้นไม้นี่คืออาจารย์แต่งเองหมดใช่ไหม
เออแต่งเองหมดก็คือเขาจะเอาเฟิร์นอาจารย์อะเขาจะบอกว่าเขาจะเอาเฟิร์นอะมาไว้
อืม อืม
เอาเฟิร์นมาไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือเขาจะทยอยปลูกแบบเอาไอ้นั่นนี่มาใส่ไงเขาบอกอย่างนี้นะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเสร็จแล้วอะตรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบป่าเฟิร์นอะ
อืม
เออแล้วมันน่าจะแบบสวยขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงแต่ทีเนี้ยเขายังเพิ่งทยอยมาปลูกไงแต่เนี้ยอาจารย์เขาบอกหมดเยอะ
อืม เหรอ
เออเนี่ยตรงเนี้ยมีเฟิร์นหมดเลยปะทางเนี้ยก็จะมีต้นเฟิร์นมีต้นอะไรแบบเต็มไปหมดเลยก็คือว่าอาจารย์เขาจะทยอยทยอย
อืม
เห็นเมื่อกี้บอกคือสัวขนลุกคือ
เออ เข้ามาคือแบบขนลุกก่อน
คือจริงๆอ่ะอาจารย์บอกว่าที่เนี่ยมีประวัติ
อืม ประวัติคือ
คือไม่รู้ <laughs> คือไม่รู้
อ่ะ อาจารย์ก็ไม่รู้
อาจารย์ก็ไม่รู้คือเพราะว่า คือที่เนี่ยมันน่าจะคือน่าจะอยู่มาแบบน่าจะเป็น100 ปีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเราว่าคือที่เนี่ยมันมีความเก่าแก่ของแบบพื้นที่อยู่อะไรเงี้ยเออแล้วคือ
อืมอืม อ่าฮะ ก็คืออันนี้ก่อนที่เราถ่ายกันที่เดินเข้าดูตอนแรกนะนี่ก็ไม่เชื่อว่าเพื่อนบอกว่าเออเข้ามาแล้วจะสัมผัสได้นะเออคือเข้ามาถึงปุ๊บขนลุกก่อน
ใช่ เออ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้อย่าพูด อย่าพูดมันไม่ใช่สถานที่ที่แบบว่าขนาดนั้นแต่คือโอเคตรงเนี้ยมันอาจมีประวัติเราซึ่งเราก็ไม่ได้รู้แต่ว่าแต่คือเราจะบอกว่าตรงเนี้ยคือมันก็เหมาะกับการมาเซลฟี่มาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าโอเคแต่ว่ามันยังอาจจะยังไม่ครบ
เออไม่รู้ อืม อ่าอ่าอ่า
ก็อนาคตก็อาจจะมีสวนมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
ใช่
แต่คือก็อันนี้สำหรับคนเชื่อนะถ้าเกิดบางคนที่รู้สึกว่า เออมีความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยเออแล้วพอเข้ามาตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าขนลุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
<laughs> ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนมาล่าท้าผีนะคะไม่ได้
มาที่นี่ทั้งทีก็ต้องคุยกับเจ้าของร้านใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยค่ะ เป็นอาจารย์ของปอเอง ลองไปคุยกับอาจารย์กันดีกว่าค่ะ
มาบ้านโรงสีรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยหนูรีวิวไปหมดแล้วอาจารย์
จริงหรือเปล่า
ใช่ ไม่เราไม่ได้บอกอาจารย์ด้วยว่ารีวิวอะไรเดี๋ยวตัดอีกทีนึงค่ะอันนี้คือแบบเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์ทำไมถึงมาเปิดร้านที่เนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้ฟังเลย โอเค ก็อยากกลับบ้านอยากอยู่บ้านอยากอยู่บ้านต่างจังหวัด
อยากกลับบ้าน ใช่อ่ะ
ไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันอายุเพิ่มขึ้นเราก็อยากจะมีพื้นที่มีต้นไม้
อ๋อ
น่าอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมครับ
แล้วเปิดวันที่เท่าไหร่เราไม่ได้เปิด
เปิด30
เปิดเมื่อวันที่ 30อ๋อแล้วเป็นไงลูกค้าเยอะป่ะคะ
พฤศจิกา 30พฤศจิกา ก็ดีนะเสียงตอบรับก็ดี วันที่ 30ก็มีปาร์ตี้ 50-60 คน
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วก็
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เปิดมาเรื่อยๆตอนแรกยังไม่ได้ทำสื่อนะมันก็เงียบๆพอทำสื่อปุ๊บ
อืม อืมค่ะ
คนเริ่มมา
อ่า อ๋อก็ทยอยเข้ามาเรื่อย
คนเริ่มมาคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้น ใช่ มาจากต่างจังหวัดก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ๆอ๋อค่ะ
เขาก็เลยเราก็เลยแบบว่า
เออ
ก็มีกำลังใจทำแล้วก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยมา support กัน
หมดไปเยอะป่ะ <laughs> หมดไปเยอะป่ะร้านนี้หมดไปเยอะเลยใช่ไหม
ฮะ หมดเยอะเหมือนกัน
แล้วมีโครงการจะทำอะไรอีกป่ะคะ
โครงการของครูก็คิดว่าทำร้าน
อ่า
ให้ดีก่อนแล้วก็
โอเค
ถ้าเสียงตอบรับดีเราก็ขยายเป็นจัดเลี้ยงมีตึกจัดเลี้ยงอาจจะเป็นห้องพักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ดูอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อโอเคค่ะ
หากคุณกำลังมองหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอยุธยาและสุพรรณบุรีมาก ก็แวะมาที่นี่ได้เลยค่ะ รับรองว่าคุณจะต้องติดใจแน่ๆ เพราะที่นี่นอกจากจะอาหารราคาไม่แรงแล้วนะคะ บรรยากาศยังคุ้มเกินราคาอีกด้วยค่ะ